พาดหัวข่าววันนี้ ลงทะเบียนอุดหนุนเด็กแรกเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้อย่างไร มาชมกันเลยครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ใครได้รับเงินอุดหนุนบุตรปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้าง สำหรับผู้ลงทะเบียนรายเก่าที่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิม สำหรับผู้ที่มาให้ข้อมูลรับรองสถานะของครัวเรือน ดรศูนย์สอง เพิ่มเติมภายหลังวันที่ สามสิบเอ็ด กันยายน หกสิบเอ็ด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรายใหม่ที่ผ่านการพิจารณาแล้ว และมีการบันทึกข้อมูลสมบูรณ์อยู่ในระบบฐานข้อมูลของโครงการเงินอุดหนุนภายในวันที่กำหนด ลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้อย่างไร หากเคยลงทะเบียนไว้แล้วในปีก่อนหน้า ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่โดยจะได้รับโอนเงินต่อเนื่องจนบุตรมีอายุครบ หก ขวบ แต่กรณียังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนหรือเพิ่งคลอดบุตรในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็สามารถลงทะเบียนได้เลยตามสถานที่รับลงทะเบียนต่อไปนี้ กรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่พักอาศัยอยู่เมืองพัทยา ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนที่สำนักงานเทศบาลหรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตามภูมิลำเนา คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดที่มีสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่ของเด็กต้องมีสัญชาติไทยหรือคนใดคนหนึ่งมีสัญชาติไทย เด็กต้องเกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปจนมีอายุครบ หก ขวบ อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานรัฐหรือเอกชน ผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ลงทะเบียน มีสัญชาติไทย เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในอุปการะ ไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยร่วมอยู่ด้วย อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อยคือสมาชิกในครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี หมายเหตุ มารดาที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ยังไม่ต้องมายื่นคำร้องขอลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เอกสารที่ใช้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หนึ่ง แบบคำร้องขอลงทะเบียน ดรศูนย์หนึ่ง สอง แบบรับรองสถานะครัวเรือน ดรศูนย์สอง สาม บัตรประชาชนผู้ปกครอง สี่ สูติบัตรเด็กแรกเกิด ห้า สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครอง บัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย บัญชีเงินฝากเพื่อเรียกธนาคารออมสิน หรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น หก สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก เฉพาะหน้าที่หนึ่งที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ในกรณีที่สมุดสูญหาย ให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่หนึ่งพร้อมให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบันทึกข้อมูลและรับรองสำเนา เจ็ด กรณีที่ผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือน ของผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัท ต้องมีเอกสารใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนที่มีรายได้ประจำ สลิปเงินเดือน หรือเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนาม แปด สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะ หรือตำแหน่ง หรือเอกสารอื่นๆใดที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่หนึ่งและผู้รับรองคนที่สอง ตรวจสอบสิทธิ์ได้อย่างไร หากไม่ทราบว่าตัวเองลงทะเบียนผ่านไหม ได้รับสิทธิ์หรือยังสามารถลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตนเองที่ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม e-Social Welfare เว็บไซต์ go welfare dot c g d dot go dot th โดยเลือกเมนูตรวจสอบประวัติการรับสวัสดิการ ทั้งนี้หากตรวจสอบแล้วไม่พบสิทธิ์ หรือได้รับสิทธิ์แต่เงินอุดหนุนบุตรไม่เข้าบัญชี หรือมีข้อสงสัยอื่นๆ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชน call center ศูนย์สอง สองห้าห้า ห้าแปดห้าศูนย์ ถึง เจ็ด ต่อ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสี่เจ็ด และ ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกเก้าสองศูนย์ ครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก ดอทคอม หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ